สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขออนุญาตแนะนำนะครับ ในเรื่องของการเก็บรายชื่อ Login นะครับ อันนี้ก็จะมาเป็น EP ที่ 19 แล้วนะครับ ในเรื่องของ User Form นะครับ ระบบ CRUD นะครับ ก็จะทำให้ดูนะครับ สมมติว่าเวลามีการ Login นะครับ หรือว่ามีการเข้าใช้งานในหน้าเว็บแอปของเรานะครับ ให้เรามีการเก็บค่า user ที่เข้าใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ timestamp ด้วยนะครับ สมมติว่าผมจะ refresh นะครับ เดี๋ยวผม refresh หน้านี้นะครับ ขออภัยครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นเรื่องของการ deploy อันเก่านะครับ เราจะต้อง deploy ใหม่นะครับ มาที่ new deploy แล้วเราก็เลือก user accessing the web app นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ everyone with Google account นะครับ กด deploy นะครับ ถ้าเลือกอันอื่นจะใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเลือก 2 อันเนาะ แล้วก็กดนะครับ ก็จะเห็นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้อันเก่าเนาะ ถ้าเกิดเรามีการ deploy เว็บแอปอันใหม่แล้ว อันเก่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ให้เราปิดไป แล้วก็กด refresh ก็จะเห็นว่ามีการ Login เข้าในระบบของเรานะครับ เวลาเท่านี้นะครับ แล้วก็ active แล้วก็ effective user นะครับ ก็คือผู้ที่ใช้งานนะครับ เราก็เข้ามาดูโค้ดนะครับ ก็คือ ผมก็จะเขียนโค้ดขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ โค้ดต่างๆ สามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้ทุกท่านกด subscribe ไปเลยนะครับ เป็น channel ที่ดีมากนะครับ เราก็จะสร้างฟังก์ชันที่เรียกว่า get user login นะครับ แล้วก็สร้างชีตนะครับขึ้นมานะครับ ชื่อว่า login sheet นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ login sheet นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรที่เรียกว่า active user แล้วก็ effective user นะครับ โดยให้ session get active user get email นะครับ แล้วก็ session get effective user get email นะครับ แล้วก็ให้ worksheet นะครับ append row นะครับ 3 ค่านะครับ ก็คือค่าที่เป็น active user แล้วก็ effective user แล้วก็ timestamp นะครับ โดยใช้ คำสั่งที่เรียกว่า new date นะครับ แล้วก็ทำการ deploy อย่างที่เมื่อกี้นะครับ พอเรา สร้างฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาวาง ไว้ตรงนี้นะครับ วางตรงนี้นะครับ วางตรงคำสั่งที่เรียกว่า get data for search นะครับ หมายถึงว่าเวลาเรา refresh แล้วก็ ฟังก์ชัน get data for search มันทำงานนะครับ ที่ก็ให้ทำการ get user login เก็บเข้ามาใน ชีตนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะลอง เอา ลิงก์นี้นะครับมาเปิด นะครับ ในส่วนของ อีก Gmail หนึ่งของผมเองนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดนะครับ ปึ๊บ เขาจะเห็นว่าตรงนี้ มาเหมือนกันนะครับ ถ้าผม refresh ในส่วนของ Gmail ของผมนะครับ ก็จะเห็นว่า Golf Guitar Gmail มาแล้วนะครับ แต่ถ้าผมมาเปิดตัวนี้ อันนี้ก็จะมาเหมือนกันนะครับ ทริคอีกนิดนึงก็คือว่าเราจะต้องแชร์นะครับ แชร์ตรงนี้ให้ คนอื่นนะครับ ที่จะต้องเข้าใช้งานนะครับ สมมุติว่าผม ถ้าไม่แชร์นะครับ สมมติว่าผม remove ออกเนาะ กด save นะครับ ถ้าเราไม่แชร์ชีตนะครับ มันจะเป็นยังไงครับ กด refresh ทีนี้ ถ้าเราไม่แชร์นะครับ ดูบรรทัดที่ 10 นะครับ ถ้าเราไม่แชร์ กด refresh มันก็จะไม่เก็บค่าเนาะ มันก็จะไม่เก็บค่า ดังนั้นเราต้องทำการแชร์นะครับ ต้องทำการแชร์ ต้องแชร์เป็นลักษณะของ Editor ด้วยนะครับ ถ้าเราแชร์แบบ Viewer นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์แบบ Viewer นะครับ สมมุติว่าเราแชร์แบบ Viewer ดูสิ ก็ไม่มานะครับ Refresh อีกรอบหนึ่ง ถ้าเราแชร์แบบ Viewer ข้อมูลจะไม่มานะครับ ยังอยู่บรรทัดที่ 10 เหมือนเดิมเนาะ แต่ถ้าเราแชร์แบบ Editor นะครับ Editor ตรงนี้นะครับ กด Save กด Refresh ถ้าเราแชร์ชีตตัวนี้นะครับแบบเป็น Editor นะครับ ก็เราก็จะสามารถเก็บค่าตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ ครั้งแรกนะครับ สมมติว่าเรา manage deploy ใหม่ แก้ไข เรา แก้ไขเป็นมีเนาะแล้วก็ มีแล้วก็ everyone นะครับที่เราทำกันประจำ กด deploy ทีนี้เราจะอัปเดตการ deploy ใหม่นะครับ เราก็เอา URL ปิดอันเก่าไปก่อนนะ ทีนี้ ยังมาเหมือนเดิมนะครับ12มาเหมือนเดิมเนาะ แต่ถ้าเป็น อันเก่าเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ใหม่นะครับ refresh ก็จะเห็นว่า มันจะมาแค่ effective user นะครับถ้าสมมติว่าเรา deploy เมื่อกี้เนาะ ถ้าเรา deploy แบบที่เป็น มีแล้วก็ everyone นะครับ มันก็จะ มาเฉพาะ ของเรานะครับ ทีนี้เราต้องให้เป็น everyone with account นะครับเพื่อที่จะให้ คนที่เข้ามานะครับทำการ Login นะครับเดี๋ยวผม deploy ใหม่ กด copy นะครับ อันนี้ก็น่าจะมาเหมือนเดิม มา2นะครับ แต่ถ้าอันนี้ล่ะ มา1นะครับ เราต้อง deploy ให้เป็น ดังนั้นถ้าเราต้องการเก็บ มันก็จะได้เฉพาะของเราเนาะดังนั้นถ้าเราต้องการเก็บของเขาเนาะเราต้องเป็น user accessing นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ everyone นะครับมันถึงจะได้นะครับ เนาะ user แล้วก็ everyone นะครับ with Google account นะครับทีนึงนะครับ Copy ปิดอันเก่าไปนะครับ ทีนี้ก็จะมา2แล้วนะครับ ของเรามา2ในส่วนของ ตอนนี้ก็จะเป็นดร.นุ่นมา2ละนะครับ กด refresh อีกรอบหนึ่ง ก็จะมา2นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเรา deploy นะครับเป็นแบบ user accessing แล้วก็ everyone นะครับ มันจะสามารถเก็บค่า login ได้นะครับ เป็นของ คนที่เข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่แชร์แบบนั้นมันจะออกมาแค่ค่าเดียวนะครับ ก็คือเป็นเจ้าของนะครับ ทีนี้ในการใช้งานครั้งแรก เนื่องจากว่าผม deploy ผมแชร์ให้ดร.นุ่นไปแล้ว1รอบนะครับ ตอนแรกที่เราแชร์เข้าไปมันจะถาม ในลักษณะของ สิทธิ์การเข้าถึงนะครับ เราก็ต้องกด เหมือนปกติเลยนะครับ ก็คือกดallow นะครับ กดขั้นสูง กด allow อนุญาตให้เข้าถึงนะครับ มันก็จะเป็นการเก็บข้อมูลของตัวนี้นะครับ ถ้าจะไปแชร์ให้ Account อื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่า เดี๋ยวผมใช้ Account ถ้าผู้มาเยือน จะได้ไหม ผู้มาเยือนจะไม่ได้ ถ้าผมใช้ ผมปิดไปก่อน ถ้าผมใช้ ของ KKU Mail อย่างเงี้ยนะครับ ผมใช้ Gmail อื่นก็ได้ เดี๋ยวผม โอเค ผมจำอีเมลอันหนึ่งไม่ได้ ไม่ถูก อ๋อโอเค อย่างนี้ครับ เวลาเราใช้ Gmail อันอื่นนะครับ ครั้งแรกมันจะถามก่อนนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยเนาะ เนี่ยมันก็จะถามให้เรา authorize ไหมนะครับ ถ้าเราauthorize ปุ๊บนะครับ อ๋อเนื่องจากอันนี้มันอีเมลขององค์กร เดี๋ยวสิมันจะได้ไหม เนื่องจากอันนี้เป็นอีเมลขององค์กรไม่แน่ใจจะได้ไหม แต่ว่าถ้าเป็นแบบ อีเมลส่วนตัวนะครับ มันก็จะถามแบบเมื่อกี้เหมือนกันว่าเราจะ อันนั้นหรือเปล่านะครับ จะอนุญาตให้เข้าใช้งานหรือเปล่า อันนี้อีเมลขององค์กรอาจจะ ยากนะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่า สามารถที่จะใช้ สคริปต์ตัวนี้นะครับ สร้างฟังก์ชันขึ้นมาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เอาฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ไปแปะ ในตรงไหนก็ได้นะครับ อาจจะแปะตรงนี้ก็ได้ เวลาที่เราดึงคำสั่งนะครับ หรือบางคนอาจจะแปะตรงที่เป็น add ก็ได้ add new user add customer แบบนี้ add ตรงนี้ก็ได้นะครับ แปะตรง แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ